เมืองเดชอุดมก่อตั้งมาตั้งแต่พุทธศักราช 2388 ซึ่งรัชกาลที่ 3 ท่านทรงกรุณาตั้งชื่อเดชอุดมและแต่งตั้งพระศรีสุระเป็นเจ้าเมืองเดชอุดมคนแรก อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาอำเภอเดชอุดมยังไม่เคยมีการสร้างรูปหล่อเจ้าเมือง ทั้งนี้ทางคณะสงฆ์และหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนจึงได้ร่วมมือร่วมใจก่อสร้างให้เกิดเป็นอนุสาวรีย์เจ้าเมืองในวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2563 โดยมีพิธีบวงสรวงพระบรมราชาอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ณ ที่ว่าการอำเภอเดชอุดมและศาลหลักเมือง และเทรูปหล่อเจ้าเมืองเดชอุดมในวันที่ 10 มกราคม 2563 ในช่วงเวลา 14 นาฬิกา โดยนำแผ่นทองที่พี่น้องประชาชนร่วมกันเขียนชื่อสกุล หลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อแสดงความรักและความสามัคคีสร้างความเป็นสิริมงคลในวาระโอกาสเมืองเดชอุดมครบรอบ 175 ปี ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมมีการอัญเชิญพระศรีสุระเจ้าเมืองเดชอุดมคนแรกสู่ตำบลนาเจริญในวันที่ 7 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 พิธีการสำคัญการอัญเชิญพระศรีสุระ เริ่มจากการตั้งองค์ผ้าป่าณบริเวณอุทยานเกาะแก้วลานธรรมพิธีกล่าวคำถวายเกาะแก้วลานธรรม อาสนสงฆ์และลานธรรม และร่วมกันถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ หลังจากนั้นมีการตั้งขบวนรับ4ชุดณจุดต่างๆได้แก่ขบวนต้อนรับชุดที่1ตั้งขบวนต้อนรับที่ซุ้มเฉลิมพระเกียรติขบวนต้อนรับชุดที่2ตั้งขบวนต้อนรับที่บริเวณหน้าโรงเรียนโชคชัย ขบวนต้อนรับชุดที่3ตั้งขบวนต้อนรับที่บริเวณหน้าโรงเรียนห่องเตยและขบวนต้อนรับชุดที่4จุดที่1ซึ่งประกอบด้วยผู้นำท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นอบต. ข้าราชการพนักงานในเขตตำบลนาเจริญพ่อค้าประชาชนชุดขบวนนางรำตั้งแถวสองข้างทางรอต้อนรับจนถึงเวลา 10:15 น.พิธีอัญเชิญรูปเหมือนพระศรีสุระประดิษฐานยังมณฑลพิธีโนนจำปาพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาชยันโตขณะรถขบวนกำลังเคลื่อนขึ้นมายังโนนจำปาเจ้าหน้าที่โปรยข้าวตอกดอกไม้แตร สัง ค้อง กลอง ประโคมตีเบิกฤกษ์เบิกชัยพร้อมกัน และเวลา 10:29 น.ท่านนายอำเภอถวายมาลัยกร ตามด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเจริญ และหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนวางพุ่มดอกไม้ ขันหมากเบง หลังจากนั้นมีการขับร้องสรพัญญะและชุดรำถวาย จนถึงเวลา 11:15 น.พิธีบวงสรวงสมโภชจึงเริ่มขึ้นด้วยฤกษ์มงคล นายอำเภอจุดเทียนมงคล พร้อมจุดธูปเทียน บัณฑิตพราหมณ์นำกล่าวคำบูชา ค้อง กรอง สัง บันเทาะ ประโคมตี จากนั้นนายอำเภอและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเจริญ พร้อมคณะยกขันขมา บัณฑิตพราหมณ์นำกล่าวคำขอขมา และประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์ ประกาศเชิญเทวดา ประกาศองค์การบูชาฤกษ์ นายอำเภอพร้อมคณะร่วมถวายเครื่องบวงสรวงสังเวยพลี แล้วประกาศคำขอพร ในส่วนวันที่ 7-9 ตุลาคม 2563 ช่วงตอนเย็นทุกวันนั้น พุทธบริษัทพร้อมกันสวดฉลองสมโภช ณ มณฑลพิธีนนจำปา มีพิธีจุดเทียนสองทางนำชีวิต พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีสวดสมโภช เจริญบารมี เจริญคุณ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา บูชาโชค ส่วนการอัญเชิญพระศรีสุระสู่ตำบลนาสวงนั้นดำเนินพิธีในวันที่ 10 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 โดยมีการตักบาตรทำบุญ ถนนสายวัฒนธรรม พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตตามถนนกลางหมู่บ้านเข้าสู่วัด ซุ้มประตูหมู่บ้านรักษาศีลห้า พระสงฆ์เถรานุเถระเข้าประจำที่อาสนสงฆ์และพุทธศาสนิกชนพร้อมในบริเวณพิธีลานนนจำปา จากนั้นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีกรนำไหว้พระ อาราธนาศีล กล่าวคำถวาย ภัตตาหารแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์ให้พร กรวดน้ำ รับพร ในโอกาสนี้ ท่านพระครูเวตวันวรกิจเจ้าคณะอำเภอเดชอุดม วัดเวตวันวิทยาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียคาถาให้โอวาท หลังจากนั้นหน่วยงานเจ้าภาพและตัวแทนประชาชนตำบลนาเจริญ จึงได้กล่าวแสดงความรู้สึกที่มีโอกาสจัดงานเฉลิมฉลองสมโภชในพิธีอัญเชิญพระศรีสุระเจ้าเมืองเดชอุดมคนแรกมาประดิษฐานชั่วคราวณมณฑลพิธีนนจำปาวัดป่าห่องเตย โดยนายธรรมนูญแจ่มใสนายอำเภอเดชอุดมกล่าวขอบคุณหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน จากนั้นคณะครูโรงเรียนบ้านนาเจริญรำอัญเชิญรูปเหมือนพระศรีสุระเจ้าเมืองเดชอุดมคนแรกส่งไปประดิษฐานชั่วคราวณตำบลนาสวง โดยมีคณะบวรคุณธรรมตำบลนาเจริญตั้งแถวส่งรูปเหมือนพระศรีสุระณถนนหน้าวัดป่าห่องเตยเป็นอันเสร็จพิธีการ